รู้จักพี่พลก็ เริ่มจากที่ผมมาสนใจเรื่องของการเทรดนะฮะแล้วก็อยากได้เงิน แต่ว่าเราอ่ะ ไม่มีความรู้ แล้วก็พอเทรดเริ่มเทรดเนี่ยเราก็ ไม่ได้เงินนะพี่ก็เลยต้องหาความรู้จากการซึ่งวิธีการหาความรู้ของผมนะตอนนั้นก็คือดู YouTube แล้วก็ ซื้อหนังสืออ่านบ้างอ่านอีบุ๊กบ้างก็คู่กันไปแล้วก็ดูตามFacebook ต่างๆซึ่งเอาจริงๆแล้วการอ่านหนังสือเนี่ยมันก็ take time แล้วมันก็เข้าใจยาก ใช้เวลาอ่านเสร็จแล้วเราก็ต้องมาตีความเสร็จแล้วเราก็ไม่รู้จะเอาไปใช้งานจริงยังไง ซึ่ง ก็ลำบากอยู่ พอประมาณนะครับพี่ แล้วก็ส่วนเนื้อหาของ YouTube ทั่วๆไปอ่ะที่เขามีกันอยู่มันก็จะเป็นสั้นๆเป็นเรื่องของ indicator บ้างบางครั้งก็สอนแบบครึ่งๆกลางๆแล้วก็สอนแทรกโฆษณาบางช่องก็จะลง เทคนิคมากๆซึ่งยาวๆซึ่งไอ้ฐานความรู้ของเรานะณวันนั้นเนี่ย ฟังยังไงก็ไม่เข้าใจครับพี่ คือเราจับต้นชนปลายไม่ถูก adapt ไม่เป็นใช้ไม่ได้ครับพี่ แล้วก็พอเราศึกษาดูไปเรื่อยๆแล้วก็มาเจอคลิปพี่พลนะครับพี่ แล้วก็ฟังแล้วเนี่ยแต่ละคลิปเนี่ยโอ้โหนานมาก นานแล้วก็แบบ รู้เลยว่าคือตั้งใจสอนนะฮะพี่เจตนาดีหวังดีต่อคนฟังมากๆคือในขนาดYouTube หรือว่าไลฟ์ที่แบบ ฟรีไม่ต้องเสียตังค์นะฮะก็ยังรู้สึกว่าแบบสอนจริงๆบางคลิปนี่เหมือนแบบแทบจะจับมือ ให้ทำเลยครับพี่ ก็ เนื้อหาพี่พลก็ โดนครับพี่คือพอเราฟังคนพูดหรือพี่พลพูดเนี่ย เสียงในหัวมันก็บอกว่า คนเนี้ยของจริงคนเนี้ยมีประสบการณ์จริง คนเนี้ยผ่านมาจริง เข้าใจคนเทรดจริงๆคือมันสะท้อนมาว่า บางครั้งบางคราวที่เรา เทรดเนี่ย เอ๊ะอาการเนี้ยเราเคยพังมาก่อน พฤติกรรมแบบเนี้ยในสถานการณ์แบบเนี้ย มันทำให้เราพังใช่แล้วมันก็ใช่ ฮะมันก็ตรงนะฮะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือพี่พลไม่ขายฝัน ฟังแล้วเนี่ยเห็นภาพของการเทรดที่แบบจับต้องได้อะมีระบบอะฮะ ก็คือเราไม่คาดหวังอะไร to the moon ไม่ เราคิด consistency นะฮะแล้วก็ สุดท้ายก็คือเป็นพี่พลเนี่ยเชื่อในความมานะพยายามของคนซึ่งด้วยความที่ส่วนตัวผมเองอ่ะเอาจริงๆไม่ได้เป็นคนเก่งนะฮะ แต่ประสบการณ์ส่วนตัวในการทำงานนะฮะ สำเร็จได้ด้วยความมานะพยายาม ก็เลยประทับใจแล้วก็คลิกครับพี่ ครับ ในช่วงแรกก็มีการติดตามนะฮะก็เข้าไปดูเพจพี่พลแต่ว่าแกะไม่เป็นนะครับพี่ ความรู้วันนั้นนะบอกเลยว่าเป็นศูนย์เลยฮะ คือขนาดอ่านแท่งเทียนก็ยังไม่เป็นเห็นแต่เขียวกับแดง นะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าเทรดเดอร์จะต้องมีสไตล์ด้วยนะฮะแต่ว่ารู้อย่างหนึ่งก็คือพี่พลเนี่ยต้องเสถียรแน่เพราะว่า อยู่ในตลาดมายาวนานแล้วก็เนื้อหาคลิปของพี่พลใน YouTube ก็พูดถึงเรื่องสถิติการเทรดเรื่องของ consistency นะฮะแล้วก็การฝึกฝนครับ ก็ได้มีโอกาสเข้าสัมมนากับ Trade Journey ครับแล้วก็ได้สัมผัสได้เรียนกับพี่พลครั้งแรกเราก็มีคำถามแล้วก็คำตอบของพี่พลเนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นว่าอาจารย์คนนี้มีมาตรฐานสูง แล้วก็ถ้าเราได้เรียนด้วยเนี่ยเราต้องเก่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ความเป็นเทรดเดอร์จริงๆที่มีประสบการณ์และมีบทความรายการในสื่อหนังสือพิมพ์ธุรกิจรวมถึงวัยวุฒิคุณวุฒิมาพร้อมฮะเราก็มั่นใจได้แล้วก็ สัมผัสได้ว่าพี่พลมาสอนจริงๆไม่ได้มาขายของ นะฮะแล้วก็คอร์สเนี่ยไม่มีแตกย่อยหลายคอร์สนะฮะเรียนจบครบในที่เดียว one stop service จริงๆฮะจริงๆได้ครบ ครับก็ หลังจากที่เรียนแล้วก็ฝึกนะฮะก็ ผลลัพธ์เนี่ยมันทำให้ตัวเองอึ้งนะฮะพี่ก็คือไม่เคยคิดมาก่อนในชีวิตว่า เอ๊ะเราจะมีผลงานของตัวเองในตอนทำการบ้าน 80-100% win rate อย่างต่อเนื่องได้ยังไง แล้วก็คือตอนเรียนเนี่ยก็ได้ทำการบ้านทุกๆสัปดาห์ ก็ออกมาประมาณนี้ฮะพี่ไม่ได้แบบฟลุกมาครั้งเดียวคือมันเป็น system ที่ดีมาก นะฮะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าถ้าเราทำตามที่เรียนอย่างเคร่งครัดเนี่ยฮะ ก็ เรา keep win rate ไว้ เรายังไงเราก็บวก แล้วสำคัญก็คือเราก็ทำอย่างสม่ำเสมอต่อไปมันคือการปิดประตูล้างพอร์ตไปได้เลย แล้วก็ พอมันเห็น win rate stop loss เราก็จะได้ใช้มันตามวัตถุประสงค์ของมันจริงๆนะ แล้วก็มันส่งผลต่อความคิดและจิตใจนะฮะให้มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ นะฮะมากขึ้นมากๆนะฮะชัดเจนครับ ความแตกต่างที่สำหรับการเรียนใน YouTube ด้วยตนเองกับเรียนที่อื่นนะฮะ คือ ที่อื่นเนี่ยเคยเรียนก็จะเป็นลักษณะของการส่งลิงก์วิดีโอเข้าไปดูนะ ดูแล้วก็จบ เหมือนกับการที่เขาเอาหนังสือมา wrap up สรุปใจความให้ฟังจบก็ปิดลืมลืมแล้วก็ไม่ได้ใช้นะฮะแล้วก็ แต่ในส่วนของการเรียนกับพี่พลเนี่ย เป็นการเรียนแบบ coaching จริงๆตามหลักเลยนะฮะ ซึ่งเป็นคอร์สที่ผม สัมผัสได้ว่าเป็นการออกแบบและวางแผนกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนไว้มาเป็นอย่างดี ทั้งในเชิงลำดับความรู้เชิงจิตวิทยาการสอนมั่นใจได้เลยพี่ คือความรู้ของพี่พลเนี่ยจะกลายมาเป็นความรู้ของตัวนักเรียนได้แน่นอนฮะซึ่งก็เป็นไปตามหลักของการ coaching ฮะก็กระบวนการที่ผมสัมผัสได้นะฮะมันก็จะมีเรื่องของการให้ความรู้การกระตุ้นให้เกิดการคิดด้วยตนเองของนักเรียนให้ลงมือทำเองประสบการณ์ตรง แล้วก็โค้ชก็แนะนำแนวทางที่ถูกต้อง แล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยเลือกตัดสินใจที่จะทำด้วยตนเอง นะฮะแล้วก็ มีกระบวนการการ feedback ให้ ผู้เรียนนักเรียนรับทราบนะฮะให้ความรู้ต่อยอดในอนาคต แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะมีกระบวนการการให้สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้ด้วยให้แก่นักเรียนก็ออกมาได้อย่างดีเลยฮะก็ แล้วก็ในส่วนของ พฤติกรรมของผู้เรียนเนี่ยจะถูกปรับ ผ่านการกระทำ ซึ่งการกระทำส่งผลต่อความคิดและส่งผลต่อความรู้สึกและสุดท้ายมันจะกลายเป็นความเชื่อแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยเชื่อเอง พี่พลไม่มีการยัดเยียด ให้เชื่อ แต่ให้ลองเอง ดูผลเองแล้วก็ คิดเองอ่ะแล้วก็มีอิสระในการเลือกทำเลือกคิดเลือกเชื่อเองครับผม ก็ได้ครับพี่ การ ก่อนหน้ามาเรียนเนี่ยผมก็ติดขัดปัญหาเรื่องของความรู้ทางเทคนิคคือความรู้เราไม่มี แล้วก็จิตวิทยาเนี่ย ของการเทรดเนี่ยเราก็ไม่ดีแล้วก็อาการคันอยากเข้ามักง่ายโลภเสียดายแก้แค้นไม่ยอมแพ้ไม่ยอมเสียมีมาหมดเลยฮะ ก็ซึ่งเราแก้ได้เราก็ได้เพราะว่าพี่พลให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้ก่อน คือเมื่อเรียนแล้วเรามีความรู้แล้วแล้วเราลองแล้วเสร็จแล้วเราก็มีความเข้าใจ พอเราเข้าใจเนี่ยตัวเราเองมันก็เป็นธรรมชาตินะว่าเราจะเลือกจะทำอะไรหรือเราจะไม่ทำอะไรนะครับก็ แก้ได้ครับพี่แก้ได้ เรื่องของการ เรียบเรียงเนื้อหาความยากง่ายนะฮะก็ การเรียบเรียงเนื้อหาการสอนนะฮะดีมากนะครับพี่ ก็เป็นการครอบคลุม เข้าใจง่ายตั้งแต่พื้นฐานเชิงทฤษฎีมีที่มาที่ไปและลงรายละเอียดเยอะมากนะฮะ จนไปถึงการ apply ใช้ ซึ่งจะอยู่ในขั้นตอนของการทำการบ้านและก็การตรวจการบ้านนะฮะ การเรียนการสอนเนี่ยจริงๆไม่ได้มีแค่เฉพาะเนื้อหาในวิดีโอนะฮะ ซึ่ง พอจะมีการสอดแทรกเป็นการปรับนิสัยตั้งแต่พื้นฐานเลยฮะตั้งแต่เรื่องความอดทนความช่างสังเกตการรอคอยจังหวะและโอกาสแล้วก็เรื่องของ การควบคุมตัวเองนะฮะ แล้วก็ สุดท้ายก็จะต้องมีการสรุปเนื้อหา โดยตนเองจะจำขึ้นใจแน่นอนฮะก็เรียกได้ว่าพี่พลพาให้ทำจูงมือให้เก่งอย่างเร่งรัดเลยฮะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่บนพื้นฐานของผู้เรียนต้องมีความขยันนะฮะ ความรู้ที่พี่พลให้มาเพียงพอครับบอกเลยว่าพี่พลน่ะให้แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบฮะมีทุกอย่างที่จำเป็นจริงๆ คือพี่พลแกลงรายละเอียดไปถึง อุปกรณ์ที่จะต้องมีเครื่องมือที่เราต้องใช้รวมถึงการเซตหน้าจอทั้งหลายทั้งปวงนะฮะรวมถึงเอกสารประกอบการเรียนและหนังสืออีกเป็นตั้งเลยฮะที่เอาไปใช้ในการต่อยอดในอนาคตได้ แล้วก็ สิ่งที่จะติดตัวมาด้วยก็คือกระบวนการที่แบบเราจะเข้าไปเทรดในสินค้าอื่นๆด้วย นะฮะรวมถึงการทดสอบเรียนรู้นิสัยของสินค้านั้นๆเพื่อให้เรามั่นใจแล้วก็ ทดลองอ่ะ ให้สำเร็จนะฮะครับพี่ <laughs> เนื้อหาในวิดีโอฮะก็เปรียบเทียบกับที่เราเคยเรียนมาละเอียด มากนะครับพี่คือบอกเลยว่ามันเป็นขุมทรัพย์เลยครับพี่คือวิดีโอพี่พลเนี่ย2 ชั่วโมงต่อคลิปโดยประมาณ แต่ถ้า จะใช้เวลานั่งดูจริงอ่ะคูณ2คูณ3เข้าไปเลยฮะ อันนี้ต่อรอบนะฮะถ้าดู2รอบก็คูณเข้าไปอีกนะฮะคือเอาจริงอ่ะแทบทุกนาทีในนั้นเนี่ยจะมีความรู้อยู่ในนั้นแล้วก็ใช้งานได้จริงครับพี่ แล้วก็หลังจากนี้ก็เอามาทบทวนได้ตลอด ครับ การบรรยากาศการเรียนของพี่พลก็ แรกๆตื่นเต้นนะครับพี่เกรงนะฮะเพราะว่าเราก็ ขยันเรียนมาแล้วเราก็มาเจอพี่พล จริงๆได้สื่อสาร กันจริงๆนะฮะ ก็ พอพี่พลมีคำถามมามันก็จะทำให้เราแบบ ต้องกลับไปคิดนะว่าเราผิดตรงไหนเนาะ แล้วก็ เราจะต้องทำการแก้ไขให้ได้ในการบ้านครั้งถัดไปซึ่งวิธีการแก้ไขมันก็จะอยู่ในเนื้อหาที่พี่พลให้มาอยู่แล้วฮะ ก็ เป็นการเรียนที่พัฒนามากเพราะว่าจะเป็นการกระตุ้นนะฮะให้เราต้องคิดและพัฒนาอยู่เสมอ ทุกๆครั้งที่เราจะเข้าออเดอร์ต้องมีเหตุมีผล ที่ชัดเจน และถูกต้องนะฮะพี่พลจะคอยทักตักเตือนแก้ไขให้สะดุ้งสะดุ้งอยู่เรื่อยๆนะฮะก็สอนให้ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำในตอนที่เรียนมันก็ ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองคือผมก็ซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์กับอาจารย์ นะฮะ เพราะเราเข้าด้วยเหตุผลนี้เข้าตรงตำแหน่งนี้อาจารย์จะได้ช่วยแก้ให้ได้อย่างตรงจุด นะฮะแล้วก็ แล้วก็ยัง ก็อึ้งกับ พี่พลนะฮะเพราะว่าพี่พลใช้เวลาในการที่จะดูการบ้านแป๊บเดียวแล้วเราก็วิเคราะห์ออกมาได้เลยว่านักเรียนคนไหนติดอะไรอยู่แล้วก็แก้ไขได้ ในเวลาอันสั้น ครับพี่ ครับพี่พลดูไหมก็ ผมมองที่เจตนาคือพี่พลเจตนาดีครับเพื่อให้นักเรียน ได้แก้ไขสิ่งที่เป็นอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาเจ็บ อีกต่อไปครับ จริงครับพี่เรื่องของ เข้าได้คมเข้าแล้วพุ่ง stop สั้นนะฮะมีอยู่จริงนะฮะมีอยู่จริงแล้วก็ยืนยันฟันธงเลยเพราะว่าประสบเองกับตัว นะฮะเจอได้ในทุกๆวัน นะฮะขอให้คุณ เขาเรียกว่ามีความ อดทน แล้วก็รู้จังหวะที่ดี นะฮะ ก็ถ้า ใครไม่เคยเห็นก็ต้องมาเรียนนะครับพี่ เรียนแล้วก็จะ เจอกับตัวเองเลยครับครับ จังหวะการเข้าฮะพัฒนาขึ้นมากมายเลยครับพี่เปลี่ยนแปลงไปมาก คือเรียกว่าพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยก็ได้นะฮะคือถ้าผมไม่ได้มาเรียนกับพี่พลเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกกี่ปีในการลองผิดลองถูกกับวิชาที่เข้าใจไปเอง ลองผิดลองถูกกับการหาอาจารย์ที่เป็นของจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะก็จากที่แบบอ่านอะไรไม่ออก คิดอะไรไม่ชัดก็มี step มีเงื่อนไขในการเข้าจับจังหวะได้แล้วก็อ่านโครงสร้างได้ แล้วก็ทำให้เราเลือกได้เองว่าเราจะนำเงินของเราที่หามาอย่างยากลำบากเนี่ย ไว้ที่ตรงไหน แล้วก็เมื่อไหร่ นะฮะแล้วก็เพื่อ ที่มันเป็นตำแหน่งที่มันมีความน่าจะเป็นสูงที่จะก่อให้ผลเป็นบวกนะฮะ แล้วก็เข้าแม่นขึ้น นะฮะแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น มีความ panic น้อยลงกลัวอย่างไม่มีเหตุผลน้อยลงครับพี่ แล้วก็ในส่วนของการที่จะผ่านพอร์ต fund ด้วยตัวเองคือในระหว่างเรียนนะมันก็จะได้ทำการบ้านอยู่ซ้ำๆนะฮะแล้วเราก็ประสบความสำเร็จซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆในการเรียน ก็ตามความขยันของเรานะฮะ ก็ขอแค่ตอนที่สอบจริงเนี่ยทำตามเหมือนตอนที่ทำการบ้านภาพซ้ำๆความสำเร็จนั้นมันเกิดขึ้นจริงได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจครับ ก็ ถ้าโดยส่วนตัว คิดถึงพี่พลก็พี่พลเป็นผู้ใหญ่ใจดีฮะ มีเจตนาดีหวังดีและมีความตั้งใจจริงที่จะให้นักเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จจริงๆ ก็ ในระหว่างเรียนก็จะมีดุบ้าง แต่ก็ ด้วยความหวังดีเป็นครูผู้ให้จริงๆนะฮะแล้วก็ เป็นพี่ที่ชอบทำบุญแล้วก็ช่วยเหลือคนครับผม ส่วนคอร์ส Turn to be Trader นะฮะก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆว่า อย่ากลัวหรือเป็นกังวลเลยฮะว่ามาเรียนแล้วเนี่ยจะไม่เข้าใจ อย่างผมเองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจินตนาการไว้ว่า คนเทรด ที่จะได้กำไรและอยู่ในตลาดได้นานๆจะต้องเป็นคนที่มีความคิดแบบสลับซับซ้อนมีเครื่องมือมีเทคนิคชั้นสูงที่แบบคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยเข้าไม่ถึง ผมเนี่ยก็เริ่มต้นจากความรู้เป็นศูนย์มือใหม่มากๆแล้วก็ความคิดจิตใจเนี่ยตอนนั้นก็ติดลบมากนะ คือ มาเถอะครับมาเพื่อ ตัวท่านเองอ่ะตัวของเพื่อนๆเองอย่าทนกับความไม่รู้แล้วก็เจ็บแล้วก็จิตตกวนเวียนวนเวียนอยู่เลยครับ ก็ ถ้ามาเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ฝึกตนฝึกวินัยนิสัยที่แก้ยากมาก แล้วก็ความรู้ทางเทคนิคที่คัดสรรแล้วก็พิสูจน์มาแล้วนะฮะว่าใช้ได้จริง ขอแค่ขยัน แล้วก็เชื่อมั่นใน process ที่พี่พลวางไว้ แล้วทักษะทั้งหลายเนี่ยมันจะติดตัวคุณไปโดยที่คุณไม่อาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะฮะ แล้วก็ พี่พลฮะให้คุณเรียนอย่างเข้มข้นตั้งแต่วันแรกที่เข้าแน่นอนนะฮะไม่ต้องกลัวว่า อีกเดือนจะได้เข้าคลาสคือเพื่อนๆไม่ว่างแน่นอนฮะ ยิ่งมาเร็วยิ่งดีฮะ confirm ฮะ confirm ครับ แล้วก็แน่นอนครับเพื่อนๆจะมี trade setup เป็นของตัวเองอย่างแน่นอน ที่ตัวเองเชื่อมั่นมากว่ามันใช้ทำเงินได้นะฮะก็ มันเป็นอย่างหนึ่งในชีวิตของผมเลยฮะที่ผมตัดสินใจถูกที่มาหาพี่พลนะ ครับคือสิ่งที่พี่พลสอนเนี่ยไม่ใช่วิชาทางเทคนิคอย่างเดียวนะฮะ แต่รวมถึงการสร้างตัวตน mindset การเป็นเทรดเดอร์ การเรียนที่อื่นเนี่ย ไม่เหมือนเรียนกับครูพลแน่นอน นะฮะแล้วก็ กระบวนการและทักษะในการสอนให้นักเรียนเรียนรู้เนี่ยแล้วก็ที่สามารถจะ apply เอาวิชาของพี่พลไปใช้เนี่ยผมมองว่าไม่สามารถ copy ได้ รวมถึงวิจารณญาณการวิเคราะห์แก้ไข ให้กับนักเรียนคนนั้นๆหากไม่มีประสบการณ์หรือ การถ่ายทอดให้ นักเรียนจำนวนมากเนี่ยไม่สามารถทำได้นะฮะ แล้วก็ ตัวคอร์สเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นคนวางหลักสูตรเองเนี่ย อาจจะ ไม่สัมฤทธิ์ผลให้แก่นักเรียนนะฮะตามวัตถุประสงค์ของ แต่ละกระบวนการหรือกุศโลบายที่อาจารย์วางไว้ให้ ซึ่งผมมองว่าทักษะการสอนจิตวิทยาวาทศิลป์และความจริงใจเนี่ยคุณหาได้ ไม่ได้จากที่อื่นแน่นอน นะฮะเพื่อนๆเคยเป็นไหมฮะที่แบบว่า อยากจะเก่งขึ้นเพราะคำพูดของอาจารย์ ผมเป็นฮะผมเป็นพี่พลพูดมาแล้ว เราอยากจะเก่งขึ้นจริงๆนะ ก็ สุดท้ายก็ถ้าเรียนกับ คนที่ผ่านเส้นทางประสบความสำเร็จมาแล้ว เราเชื่อและฟังคำพูดที่ back up โดยการกระทำที่สำเร็จมาจริงๆ อันนี้ดีกว่าเป็นไหนๆนะฮะ แล้วเราก็เชื่อนะฮะ ถ้าเทียบกับการไปเรียนกับคนที่ก๊อปปี้แล้วก็ไม่เข้าใจถึงแก่นเนี่ย ไอสิ่งที่จะติดตัวท่านไปเนี่ย มันอาจจะผิดผิดถูกถูกก็อาจจะไม่เป็นผลดีกับคุณในอนาคตนะฮะ ก็ ความหวังดีเจตนาที่ดีที่มีให้ลูกศิษย์เนี่ย เมื่อเรียนแล้วอ่ะ จะไม่ใช่แค่เทรดได้แต่ต้องเทรดเป็น ก็และมีความรู้ติดตัวไปเนี่ยฮะ ก็เจอได้ที่พี่พลแน่นอนครับพี่